วัน
อิหยัง
แม่
อิหยังอีก
จะได้จะได้
ใช่
โอ้ยนี่ก็มี
ฮะ
นี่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 
อิหยังอันนี้ไข่แล้วค่ะอันนี้ไข่
อ้า
ไข่เห็ดระโงกทุกคน
วนี่ เน่าเบิด
เฮ้ เน่ามหาศาลเน่ามหาศาลทุกคนค่ะเสียดายแท้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้
อันนี้ฮอตเสียว
อันนี้เสียแล้ว เพิ่นมาก่อนเดี๋ยวเก็บเอา
อ่า
ตะกี้ว่าเดินมานี่นี่ มาเห็นอันเป็นเป็นไข่
นี่แม่งกิน
เอามาเอา อันมาเก็บไข่ห่าน เบิ่งสะอ่อน
อืม
ไข่ห่านไข่ห่าน
หาเจอกัน หาตามหา
แซ่บนะคะ หากินยากยาก <laughs> ย่างว่าสั่น เห็ดระโงกขาวเห็ดไข่ห่านค่ะ
ไม่ใช่สองตาไม่เห็นหัวหนาว
อืมเพิ่นนั่นมาหาก่อนก่อน หาคนหาก่อนก็หาคนมาที่หลังก่อน มาหาอีกคือเก่าทุกคน ย่างอวยหนาอวยหลังตา ตาไผตามันเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ อืมวันนี้ได้ได้แกงดู